สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 189 ประเด็นสาระในส่วนของคลิปนี้ก็คงจะเป็นปัญหาภัยเงียบเลยนะครับที่มันเข้าไปทำลายอยู่ตามระบบรากนั่นก็คือด้วงทราย คือด้วงทรายเนี่ยเป็นภาษาที่เราเรียกกันมานานแล้วพบการระบาดมากว่า 20 ปี เดิมนั้นก็คงมาจากกรณีของ การติดมากับวัสดุ ที่เรานำมาใช้ในการเพาะพันธุ์ไม้จะเป็นเรื่องของแกลบเป็นเรื่องของมูลสัตว์ขี้วัวหรืออะไรก็ตาม เราพบในช่วงเมื่อประมาณสัก 20 กว่าปีที่ผ่านมา ในเขตพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตโดยเฉพาะเขตอำเภอขลุงแหลมสิงห์ ต่อมาก็มีอัตราการขยายตัวเกิดขึ้นแล้วก็กระจายไปทั่วทั้งจังหวัด ในภาคตะวันออกเรา ในส่วนของศัตรูตัวนี้ ถ้าเราจะพูดถึงในระยะแรกก็มาจากยางพาราก่อนนะครับเป็นปลำหรือเป็นแหล่งเพาะยางพาราซึ่งเป็นส่วนของวัสดุที่นำมาปัจจุบัน มันติดมากับ กลุ่มของอินทรีย์วัตถุโดยเฉพาะขี้วัว จะเป็นขี้วัวนมหรือขี้วัวหรือมูลสัตว์อะไรก็แล้วแต่ครับ นั่นคือประเด็นที่เกิดขึ้นลักษณะของการทำลายของเขานั้นก็คงเข้าไปกัดกินในระบบราก ผมเองเจอศัตรูตัวนี้มากว่า 20 ปีจากในส่วนของรากทุเรียนในส่วนของมังคุดไปกัดกินรากสภาวะของการทำลายของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุเรียนเกิดสภาวะการแคระแกรนการชะงักการเจริญเติบโตใบก้านเหลือง เป็นลักษณะที่เราพบกัน ในส่วนของมังคุดเองก็จะเช่นเดียวกัน คือประเด็นนั้น จะเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆในลักษณะพฤติกรรมของเขาก็คงจะเจริญเติบโตอยู่ภายใต้พื้นดิน เราพบตลอดและยิ่งถ้าในปัจจุบันเรานำเอาเศษของอินทรีย์วัตถุเข้ามาเนี่ยผมมีคำแนะนำว่าเราควรจะต้องระมัดระวังคือ ถ้าเราจะซื้อขี้วัวนมมาเราก็ต้องมาหมักไว้ก่อนให้เราต้องตรวจให้พบ จนกระทั่งมั่นใจ เคยมีพี่น้องเกษตรกรถ่ายภาพมาให้เลยนะครับว่าเปิดกระสอบมาทั้งกระสอบมีแต่ด้วงทราย การทำลายของเขา กัดกินระบบรากซึ่งเป็นรากใหม่ที่อ่อนแอก็จะทำให้สภาพต้นทรุดโทรม ฉะนั้นในส่วนของแนวทางในการบริหารจัดการหรือในการป้องกันกำจัด มันก็จะต้องเป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องหามาทดแทนชดเชยให้เขา เหมือนอย่างกรณีของไส้เดือนฝอย เราก็จะมีการเติมปุ๋ยอินทรีย์ทางเลือกหนึ่งนะครับที่เราจะลดการนำพาเข้ามาในสวนก็คือเซฟซอยก็จะเป็นเรื่องของขี้ไก่อัดเม็ดหรือขี้ไก่แท่ง หรือจะเป็นเซฟซอย1เซฟซอย2ก็แล้วแต่ถือว่าเป็นการผ่านกระบวนการผลิตอินทรีย์แล้วก็ฆ่าเชื้อมาเป็นที่เรียบร้อย นี่คือแนวทางหนึ่งที่จะนำมาเสริมในการ บำรุงต้นฟื้นฟูสภาพต้น ในส่วนของแนวทางในการป้องกันกำจัด ถ้าพี่น้องเกษตรกรได้พบทุเรียนที่มีในลักษณะของการแคระแกนไม่ค่อยแตกใบอ่อนใบค่อนข้างจะก้านไม่ปกติ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ในภาษา ชาวสวนเราก็บอกมันไม่ตายแต่มันไม่ค่อยโตก็ลองสำรวจครับสุ่มขุดสำรวจตามบริเวณโคนต้น แล้วเราไม่ต้องขุดลึกมากเราก็จะพบว่าในตำแหน่งรากฝอยเนี่ยมันจะมีด้วงทรายตังที่ผมนำภาพมาแสดง นั่นก็คือตัวสำรวจเพราะฉะนั้นเมื่อเราสำรวจเราเจอเราพบอาการทีนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ ทำเครื่องหมายว่าต้นใดก็ตามที่เราจะหว่าน บางท่านอาจบอกตัดสินใจหว่านทั้งแปลงมันก็จะเป็นการเปลืองต้นทุนนะครับแต่ว่าถ้ามันพบ ใน1ต้น2ต้น3ต้นมันก็จะต้องมีการระบาดอยู่ สารที่เรานำมาใช้ควบคุมได้ยกตัวอย่างเช่น ไดโนทิฟแรมก็จะเป็นสตาร์เกิลจีนะครับจากบริษัทโซตัส อันนี้เราก็นำไปหว่านกระจายรอบทรงพุ่มในพื้นที่ที่ เรา หว่านกระจายทั่วนะครับไม่ได้หว่านเป็นจุด เพราะว่าในส่วนของการทำลายของด้วงทรายเขาจะกินรากอ่อนรากใหม่เท่านั้น หรือในอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์สารกำจัดแมลงในรูปเม็ด ที่ผมได้นำงานมาศึกษาและก็นำมาใช้ก็ควบคุมได้ก็อย่างเช่นออนคอน 3G อาจจะเป็น 3G หรือ 4G ก็แล้วแต่ครับเป็นสารกำจัดแมลงทางดินโดยเฉพาะในรูปเม็ด ชื่ออย่างเช่น ออนคอน 3G หรือ 4G ก็สามารถใช้ได้สอบถามได้จากทางร้าน เรานำมาหว่านในพื้นที่ในทรงพุ่มที่เป็นตำแหน่งที่เขาจะมีการระบาด นี่ก็คือสารเคมี2กลุ่ม ซึ่งต้นทุนก็จะไม่สูงมากนักนะครับ ในส่วนของอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งคือยาเชื้อ คำว่ายาเชื้อหมายถึงเป็นชีวพันธุ์จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดชื่อว่าเมทาซาน เอ้าหลายท่านอาจจะสงสัยเอาเมทาซานนี่มันใช้ลายแดงไม่ใช่เหรือมันใช้ได้ทุกตัวครับ ในส่วนของทางดินเนี่ยเราก็จะใช้อัตรา1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรแล้วนำไปพ่นภายในบริเวณโคนต้น เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็จะไปเจริญเติบโตลงไปใต้พื้นดินอาศัยอยู่กับอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีผลต่อการที่จะไปควบคุมในส่วนของด้วงทรายได้ เป็นแม้แต่ด้วงมะพร้าวด้วงแรดมะพร้าวหรือด้วงงวงที่เขาไปอาศัยขยายพันธุ์อยู่ตามโคนต้นก็ใช้วิธีนี้ เป็นการควบคุมในระยะยาวก็จะได้ผลนะครับนี่คือแนวทางในแนวทางที่เราสามารถใช้ป้องกันกำจัดในอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งในกลุ่มของชีวภัณฑ์เนี่ยถ้าหากว่าท่านสงสัยว่ามันจะเป็นไส้เดือนฝอย และอาจจะสงสัยพอไปขุดเจอในส่วนของด้วงทราย เราก็สามารถที่จะใช้ตัวไลซินัสเป็นชื่อสามัญว่าพาซิโลไมซิสนะครับไลลาซินัส เอาไปผสมน้ำพ่นไปตามพื้นก็จะมีผลในการควบคุมป้องกันกำจัดทั้งไส้เดือนฝอยและก็ในส่วนของด้วงทรายได้ ในส่วนของรายการพิเศษที่จะไปหาซื้อ ท่านยังมีข้อสงสัยผมก็จะไปประจำอยู่ที่ร้านพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนนะครับในวันที่ 21-22 ที่ผ่านมาและก็ในส่วนของ วันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับกับงานชัยพฤกษ์เกษตร Drive to Diesel จะมี ส่วนของบริษัทมาร่วมกิจกรรมมีอาหารและมีเครื่องดื่มมีการลุ้นรางวัลทันทีในขณะที่ท่านมาร่วมงานนะครับลดแลกแจกแถมมากมายก็เรียนเชิญนะครับกับในส่วนของรายการพิเศษที่จะเอามาใช้กับในการหาผลิตภัณฑ์เพื่อควบคุมในการกำจัดด้วงทราย นี่คือสาระในส่วนของคลิปนี้สวัสดีครับ